เมื่อฟ้องมันอีก ฟ้องมันก็มันก็ฟ้องไปมันว่างั้น กูไม่กลับมันว่างั้น <laughs> ทำอะไรกูไม่ได้เห็นไหมนะเออก็จะพูดถ้าอยู่ประเทศไทยมันจบไปนานแล้ว เอฟ ซี มันเสียเงินมันก็ไม่กล้าพูดแบบนี้เออพูดมาอีกมันก็เสียเงินอีก เออพูดมาอีกมันก็เสียเงินอีกมันก็ไม่พูดอยู่แล้ว เออมันก็ฉลาดอยู่พอสมควรนะเออ เออมันบอกว่ามันบ้าแต่มันไม่โง่นะเออบ้าจริงอยู่แต่ไม่โง่ เห็นไหมมันก็คิดได้เหมือนกัน ถ้ามาประเทศไทยมันก็คงจะไม่ไม่ไปด่าใครหรอก ขนาด มีบางคนที่บุกไปถึงบ้านมันอ่ะอยู่ที่นู่นอ่ะเออ มันยังคุยดีกับเขาเลย เขากะจะเบิร์ดมันสักทีนึงอ่ะเขากะจะเล่นงานมันเลย แต่พอเขาเห็นสภาพมันเขาก็เล่นงานไม่ได้เขาก็เกิดความสงสาร เกิดความเห็นใจเพราะดูจากสภาพแล้ว มันทำกันไม่ลงไง เออทำร้ายกันไม่ลงเขากะจะไปสักฉาดหนึ่งนะครับ เออฐานะที่ปากไม่ดี แต่เขาเห็นสภาพเนี่ยเขาก็เชิญดีมากพูดจาดีมาก เออพอไปเจอกันตัวต่อตัวนี่โอ้โหพูดจาอ่อนหวานนี่สิ <laughs> เออนะไม่เหมือนอยู่ในจอเลยนะพูดง่ายๆนะโอ้โหหวานซะน้ำตาลนี่มดนี่ขึ้นเลยล่ะ เอฟ ซี เอออ่ะเชิญเชิญเข้ามาเข้ามาก่อนนะพูดคุยกินน้ำกินท่านู่นนี่นั่นเห็นไหม เออสภาพนี่ก็จะเดินไม่ไหวเห็นเขาว่างั้นเออข้างในนี่โหคลุ้งเชียว <laughs> เออ เห็นไหมมันก็ไม่เหมือนกันแล้วก็บอกพยายามย้ำบอกเขาบอกว่าอย่าไปอย่าไปซีเรียสอย่าไปคิดมากนะเรื่องโซเชียลเขาพูดอย่างนี้ เอออย่าไปคิดมากอย่าไปซีเรียสนะเพราะว่าโซเชียลมันเป็นเรื่องไม่จริง ไม่จริงอะไรมึงด่าเขาขนาดนั้นเออเขาก็จะไปเอาเรื่องไง เอฟ ซี เออพอไปเอาเรื่องเนี่ยมันก็บอกว่าอย่าไปซีเรียสอย่าไปคิดมากนะ เออเพราะว่ามันเป็นเรื่องไม่จริงมันเป็นเรื่องสมมติฐานขึ้นมาว่างั้น <laughs> อะพอไปเจอกันอย่างนั้นเนี่ยมันกลัวเขาจะเล่นมันมันเออกลัวเขาจะเล่นมันไงเออพอเขาไปเจอซึ่งซึ่งหน้ามันก็จะเปลี่ยนไปอีกแนวนึงไง เออมันจะไปวากใส่เขามันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะเออตัวเองก็จะเดินแค่เดินก็ไม่ไหวแล้ว เห็นไหม มันก็จะ มันก็จะไปพูดดีว่าอย่าไปคิดมากนะโซเชียลมันก็เป็นแบบนี้แหละเออเขาก็ด่ากันอะไรกันก็อย่าไปคิดมันไม่ได้มีอะไรหรอกเขาว่างั้น ไม่มีได้ไงมันเสียหายอะ เอฟ ซี ถูกไหม เออมันเสียหายคุณด่าเขา ออกสื่อนะมันเสียไหมล่ะเสียสิ เออเขาก็โกรธสินะ เออถ้าไม่ด่าเขาก็จะไปสนใจทำไมถูกไหมนะนี่ไปด่าเขา เอ่ยชื่อเขาอย่างเงี้ยโอ้โหเขาก็มาสิมันอยู่ไม่ไกลนี่เขารู้เขาเขาสืบมาจนได้จนเจอ เออแต่ก็ไม่กล้าไงเขาก็ไม่อยากจะไปทำร้ายอะไรมากมายหรอกเขาเห็นสภาพแล้วก็โอ้โห อยู่อยู่เองก็น่าจะตุยไปเองเขาว่าอย่างนั้นนะเอออยู่เฉยๆก็คงทำอะไรไม่ได้ก็คงตุยไปเองสภาพของเขาอ่ะ เขาออกมาพูดให้ฟังอยู่ว่าโอ้โหตอนแรกเขากะจะไปเล่นสักฉาดหนึ่งเขาคิดอย่างนั้นเลยนะ เออจะไปเล่นซะหน่อยคือ นะปากดีนักอะกะเล่นเลย ไปถึงไปเคาะประตูบ้านพอเขาเห็นแค่นั้นแหละเขาก็ทำไม่ลง เห็นสภาพแล้ว เออ น่าเวทนาเลยล่ะ เอาพูดง่ายๆ เออ แต่เขาพยายามเข้าใจเลย กลายเป็นเข้าใจเขาเลยว่า เขาทำแบบนั้นเพื่อดิ้นรน อ่า หาเลี้ยงตัวเอง หาเลี้ยงครอบครัว แต่ในการหาเลี้ยงแบบนี้มันไม่ถูกไง เออ มันไปด่าเขาไง <laughs> ก็บอกแล้วถ้าอยู่ประเทศไทยเนี่ยโดนไม่รู้กี่ดอกอะ โดนเยอะมาก เสียเงิน โอ้โห มันไม่คุ้มเลยล่ะ เออ ได้มาไม่เท่าไหร่ แต่เสียนี่ไปเยอะมาก เออ แต่ไปอยู่ที่นู่นเนี่ยมันไม่มีใครไง ใครจะเข้าไม่ถึงไง มันก็เลยถึงเลือก มันจะเลือกด่า คนที่ไม่ได้อยู่ในประเทศเดียวกับเขา เออ คนละประเทศเนี่ยมัน มันแซะมันว่าได้ เออ มันก็คิดว่า ไม่มีใครจะบุกมาหรอก แต่ถ้าคนอยู่ในละแวกเดียวกันกับมันเนี่ย มันอันตราย มันก็ไม่กล้าไปด่าเขา พอด่าปุ๊บเขามาถึงบ้านมาเลย เออ มาถึงหน้าประตูบ้านเนี่ย อันนี้มันอันตราย เขา มันก็ไม่กล้า มันก็ฉลาดอยู่ เออ มันบอกถึงบ้า แต่ก็ไม่โง่นะ <laughs> เออ ไม่โง่ ไม่โง่ มันก็พูดเป็นอยู่ บอกว่าอย่าไปคิดอะไรมากนะ เออ ในเรื่องโซเชียล ในโลกโซเชียลเนี่ย มันไม่มีจริงจังหรอก มันก็พูดไปนะ พูดประหลาะเข้าไป เออ ไม่จริงจังได้ไง ด่าเขาซะจมเขี้ยวขนาดนั้นนะ เออ เล่นงานเขา เอ่อ ด่าออกสื่ออะ เขาไม่โกรธก็แปลกแล้ว ถูกไหมล่ะ มันโกรธกันอยู่แล้ว ไม่โกรธไม่ได้หรอก โอ้โห ด่าออกโซเชียลเนี่ย โอ้โห แค้นสิ เอ่ยชื่ออย่างเงี้ย โอ้โห มันแค้นมาก ก็ตามถึงที่แหละ เอฟ ซี เออ เพราะเขารู้ว่าไอ้ห่าก็อยู่ไม่ไกลกันเนี่ย อยู่คนละเมืองแค่นั้นเอง อยู่ไม่ไกลกันเนี่ย ก็ตามถึงที่ ดูเขาบอกว่าดูซิว่าจะเจอหน้าแล้วจะเป็นยังไง อ่า ขนาดไม่รู้จักกันมาก่อน แต่รู้ในโซเชียลไง แต่สุดท้ายเขาก็ทำอะไรไม่ได้ อ่า ทำอะไรไม่ได้ เขาก็ไม่อยากทำด้วยแหละ เขาเห็นแล้วก็สงสารโดยสภาพอ่ะ เออ ข้างในก็ไม่มีของนะครับ แล้วก็ตู้เย็นก็ไม่มีของกินเลย มีแต่น้ำแช่ไว้นะ <laughs> โอ้ ก็คิดเอาแล้วกันนะครับ คุณคำเขียนนะครับ สวัสดีครับผม ทักทายนะครับ เอ่อ ก็คิดเอาแล้วกันว่า เขาก็ต้องดิ้นรนชีวิตนะ เพราะว่าอยู่ที่นู่นเนี่ย รายได้มันนอกจากตรงนี้แล้วก็รายได้อย่างอื่นก็ไม่มี เขาไม่ได้ทำอะไร เออ สามีก็ ก็ไม่ค่อยได้ ไม่ได้ทำงานนะ พูดง่ายๆ แล้วก็ป่วยอยู่ด้วยอ่ะ เออ ถามว่าลูกเขาก็ทำงาน เขาคง ลูกเขาก็ต้องดูแลตัวเขาเองนะครับ ดูแลครอบครัวเขาบ้างอะไรบ้างใช่ไหม เออ พ่อแม่ก็จะได้จากบำเหน็จบำนาญน่ะ เออ ก็ได้อยู่กินไปแค่นั้นน่ะ ถ้าไม่ทำตรงนี้ก็ไม่ ไม่ได้อะ เออ มันก็พยายามจะดิ้นรน แต่ดิ้นรนในทางที่ผิดไง ถ้าดิ้นรนทางอื่นไม่มีใครเข้าไปว่ามันหรอก ใครก็จะไปสนใจมันใช่ไหม แต่นี่เห็นไหมมันก็มาแขวะมาว่ามาแซะนะ มาดูถูกนู่นนี่นั่น แต่ไม่ได้ดูตัวเองไง <coughs> เออ ตัวเองไม่ได้ดีกับเขา พูดง่ายๆนะ เปรียบเทียบกับป้าไม่ได้เลยอะ พูดง่ายๆ คนละเรื่องเลย เออ อันเนี้ยเขามีหน้ามีตานะ ใน ในตรงนี้เลยล่ะ มีหน้ามีตาก็คือทุกคนยอมรับในสังคม อ่า แต่ทางนู้นเขามีคนยอมรับไหม ไม่มี <laughs> เออ ไม่เห็นมีใครยอมรับมันได้สักคน เออ นี่อ่ะ มันก็เลยทำให้ <coughs> ทำให้คิดนะครับ มันพูดไปมันก็ด้อยค่าตัวเอง เอฟ ซี ด้อยค่าตัวเอง อ่า ตัวเองก็ไม่ได้มีใคร อ่า สนใจนะ อ่า ถูกไหม แต่ไม่เหมือนทางนี้ใช่ไหม ทางนี้มีแต่คนโอบอุ้มนะ มีแต่คน อ่า ให้ความอุปการะคุณ อ่า ช่วยเหลือสนับสนุนทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านไหนเนี่ย เขาก็ช่วยหมด เห็นไหมต่างกันไหม ต่างกันเยอะ เวลาจัดงงจัดงานมันถามว่ามีใครจัดงานได้แบบนี้ได้ไหม ไม่ได้ไง อ่า มีใครได้หลอมรวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ไหม เขาทำได้ไหม เขาก็ทำไม่ได้ไง <laughs> อ่า ดูแค่ตรงนี้นะครับ เออ เขาทำไม่ได้ หลอมรวม หลอมรวมเนี่ยเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนี่ย ก็ทำไม่ได้ มันก็อ้างแต่ว่า เออ ได้เพราะอะไร เออ ได้เพราะกวางน้อยตุย มันก็ว่าอย่างนั้น เอา ก็ต้องถามว่า อ่า ก็ไม่ใช่ลูกตัวเองหรอกหรือ เอ่อ ที่มาสงสัยลุง เอ่อ ถ้ามันไม่สงสัยลุงเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาเลย ถูกไหม เออ ถ้ามันไม่ไปชี้นำสังคม <coughs> ถูกไหม เออ ถ้ามันเบนเข็มไปทางอื่นเนี่ย ลุงก็ป่านนี้แกก็ยังอยู่ที่นี่เลย เออ นะ แอดคิดว่าแอดก็คงจะไม่ได้มาอยู่แถวนี้ เอาพูดง่ายๆ แล้วก็จะไปเป็น อ่า ไปมีวิถีทางชีวิตทางอื่น อ่า ถูกไหมล่ะ ก็ไปมีวิถีทางอาจจะไปทำเรื่องอื่นนู่นนี่นั่น ทำอย่างอื่นไป คงไม่ได้มาอยู่อย่างนี้ เออ แล้วก็คนต่างๆที่อยู่ที่นี่ อาจจะไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ก็ได้ ไม่ได้เปลี่ยนแปลง มันไม่ได้เกี่ยวกับ ไม่ได้เกี่ยวกับ อ่า กวางน้อยตุยนะ มันเกี่ยวกับไปเล่นงานลุงอ่ะ เกี่ยวตรงนี้เลย โดดๆเลย ไอ้ตรงนั้นตุยไปก็ตุยไป ไม่เกี่ยวกันก็ดำเนินไปตาม อ่า เรื่องราวนะครับ อ่า ตามขบวนการก็ว่ากันไป แต่สาเหตุมันมาจากตรงนี้ ตรงที่สงสัยนี่แหละ ทั้งทั้งที่เขายังไม่ได้สงสัยอะไรเลย มันบอกก่อนเลยว่าสงสัย เออ แล้วก็ชี้นำสังคมไปเลย มันก็ชัดเจนขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน เขาก็ เขาก็จะพูดอย่างเงี้ยบ่อยๆ ย้ำๆ อ่า ว่าสงสัยนู่นนี่นั่น แต่ถามว่าให้ไปดีเบตกันได้ไหม ไม่ไป เออ มาคุยกันก่อนได้ไหม ไม่คุย แต่พูดกับคนอื่นสงสัย ทำแบบนี้หมายความว่ายังไง เออ หมายความว่ายังไง แต่ลุงบอกว่าลุงต้องการคุยเขาบอกอยากจะคุยเลยหรือจะมาคุยรายการไหนก็ได้เขาพูดอย่างเงี้ยตอนนั้นใหม่ๆเลย เขาก็ไม่ไปไม่คุยไม่อะไรเลยแต่สงสัยก็พูดอย่างเดียวเลย เนี่ยมันหมายถึงว่ายังไงชี้นำหรือเปล่า เออ กลับกันนะ ถ้าเขาปกป้องลุงนะ เออไม่สงสัยลุงใครใครก็จะไปว่าไม่ได้ด้วย ถูกไหม ในเมื่อเขาเขาเป็นผู้กำหนดชีวิต ของลุงได้นะตอนนั้นกำหนดได้เพราะอะไรเขาเป็นผู้เสียหายเขากำหนดได้ว่าจะให้เป็นยังไง ถูกไหมแต่เขาไม่ทำเขาทำแบบนี้ มันจะช่วยไม่ได้ในเมื่อเรื่องราวมันออกมาเป็นแบบนี้คุณก็ต้องยอมรับ ในสถานการณ์ณปัจจุบันไป เออมันจะออกยังไงออกหัวออกก้อยก็ว่ากันไป ใช่ไหม เออถ้าถ้าคุณเปลี่ยนตั้งแต่แรกตรงนู้น ลุงก็อาจจะอยู่เหมือนเดิมก็ได้ เอออาจจะอยู่เหมือนเดิม อาจจะ อ่าขายไก่ย่างบ้างทำอะไรต่ออะไรของแกไป เออเรื่องราวตรงนี้ก็จะไม่ได้ดัง ถูกไหมเพราะเพราะไม่มีใครไงก็เหมือนก็เอ้ยอาจจะเดินตามหมาไป เดินตามหมาไปตุยเออตอนแรกเขาก็คิดอย่างนั้น ถ้าเขาระบุตรงนี้ไปเนี่ยมันก็จบแล้วไง <laughs> ถ้าเขาการันตีเองอ่ะเขายืนยันด้วยตัวเขาเองเนี่ย มีเขาคนเดียวที่จะลอยลำ บอกได้เลยมีเขาคนเดียวที่จะได้เพราะว่าเขาปักหมุดแต่แรกไง แต่วันแรกๆก็ปักเลย ยังไม่เจอตัวเลยก็ปักไปแล้ว เห็นไหมสามสี่วันนี้ก็ไม่ใช่น้อยนะบอกตรงเยอะเลย อ่าใหม่ๆใช่ไหม ตอนนั้นก็ยังไม่ได้สงสัยใครเลยแหละว่ากันง่ายๆ แอดรับรอง ถ้าแกไม่มีตรงนี้เนี่ยแกก็อาจจะอยู่เหมือนเดิมๆนี่แหละไม่ได้มีอะไรก็เหมือนญาติญาติเออญาติญาติทั่วไปไม่ได้มีความสงสัยใคร ถ้ามันจบได้ แล้วก็ แล้วก็ อ่ามีการ อ่า ประมาณว่า อาจจะอุบัติเหตุนะ ตุยเพราะอุบัติเหตุก็จบเลย ก็ปิดจ็อบไป เออแค่นั้นเลย เอฟ ซี ก็ไม่มีอะไรแล้วแล้วมันก็จะเป็นข่าวเหมือนชาวบ้านทั่วไปที่เป็นข่าวขึ้นมา เออถามว่ามันเคยมี มีเคสคล้ายๆกันไหมมีเยอะแยะ มีเยอะแยะมันก็ไม่เห็นมันเป็นมีดังอะไรนี่ อย่างว่าแหละ นะมันมีหลายฝ่ายที่ช่วยกันประโคมให้มันดังขึ้นไง เออทั้งสื่อเอ่ยนะครับ อ่าทั้งคนในพื้นที่เอ่ยมันมันไปหมดอ่ะมันร่วมกันไปหมด เออรวมกันไปหมด กลายเป็นกลายเป็นดารากันไปหมดแล้วอยู่ฝังตัวกัน ก็ปั่นกันสิคราวนี้ ปั่นข่าวไงเออปั่นให้คนสนใจให้คนติดตามโอ้โหคนก็ติดตามแห่กันเป็นหมื่นเป็นแสน <laughs> เออ มันยิ่งกว่าละครหลังข่าวอีก เอฟ ซี เออ ดูกัน โอ้โห แอดนี่ดูกันตาเปียกตาแฉะเลยตอนแรกใหม่ๆเนี่ย เออ เลิกงานมาเนี่ยต้องมาดูแล้วว่า เอ้ย มันมีความคืบหน้ายังไง แล้วสรุปใครเป็นผู้ร้ายกันแน่ ดูกันตานี่ลึกเป็นหลุมสนุกเลย ตานี่ขอบตาดำเป็นหมีแพนด้าเลย เอฟ ซี <coughs> เห็นไหม อืม เราก็สงสัยทุกคนสงสัยหมดแหละ แล้วก็ปั่นวกไปวนมาทำให้เรางงอยู่นั่นแหละ อ่า เดี๋ยวเห็นตรงนู้นบ้าง เห็น เห็นวับวับแวมแวม แต่ก็ไม่ต่อเนื่องสักที เอ้ย เรา มันดังมากจนขนาด แอดทนไม่ไหว แอดก็ต้องมาแหละ <laughs> เออ มาดูให้รู้แน่แก่ใจว่าเป็นเกิดอะไรขึ้นวะ เออ เพราะอะไรทำไมถึง ถึงสืบไม่ได้ ถึงอะไรไม่ได้ แต่พอมาอยู่อย่างเงี้ย เรารู้แล้ว เออ มันไม่มีอะไรที่เราแอดคุยตั้งแต่แรกเลยว่ามันไม่ซับซ้อนหรอกเรื่องเนี้ย ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนมากมาย เออ มันก็เห็นกันจะๆ เออ ว่าคุณสร้างแบบนี้เพื่ออะไร ใช่ไหม คนที่อยู่ คนที่อยู่ใกล้เนี่ย เป็นคนที่รู้มาก ไม่รู้ก็ไม่ใช่อะ รู้มากกว่าคนอื่นแล้วกันอะ รู้มากกว่าคนรอบนอกอะ คนรอบนอกยังไม่รู้ เอาง่ายๆขนาด <coughs> คนในหมู่บ้านแท้ๆ เขายังไม่รู้เรื่องเลย เออ แล้วถามว่าทำไมคนนอกพื้นที่จะมารู้ได้ไง คุยเป็นตุเป็นตะ แต่ละคนนี่คุยรายละเอียดเพียบเลย อ่า ในทรงในซอมาเชียว เห็นไหม นิทานในซอเกิดเลย ในซอเนี่ย เป็นคนเห็นเหตุการณ์ต่างๆ เอฟ ซี เออ เห็น เห็นการกระทำ เห็นคนบงการนะ มีใครบ้างอะไรบ้างนะ ในซออ่ะ <laughs> เออ เห็นไหม แล้วถามชาวบ้านนะครับ เอฟ ซี ถ้าเห็นขนาดนั้น รู้ขนาดนั้น แสดงว่าเป็นคนพื้นบ้าน เป็นคนในหมู่บ้าน อ่า ที่เห็นแบบนั้นน่ะ เป็นคนในหมู่บ้าน ในซอคือใคร แอดก็ต้องสืบสิ ถูกไหม สืบ สืบไปสืบมา เอ๊ะ ในซอมันไม่มีตัวตน แล้วมันมีใครอ่ะ ไม่มี ในซอไม่มีอยู่ในหมู่บ้าน นะ แต่ถ้าป้าซอมี ในซอไม่มีนะครับ บอกตรงอ่ะ เออ ป้าซอมี แกก็ขายอาหารตามสั่งอยู่ นะ แล้วก็รู้ว่าแกอยู่ที่ไหนยังไง แต่ว่าในซอไม่มี เออ ไม่มีเลยนะ